หกจุดสาม การสำรวจตลาดด้วยแบบสอบถาม ในปฏิบัติการสำรวจวิจัยเพื่อประกอบการตัดสินใจและการวางแผนพัฒนาโครงการนั้น มีความจำเป็นต่อต้องดำเนินการในหลายๆกรณี ในที่นี้ให้กรณีตัวอย่างในแง่ของการจัดทำแบบสอบถาม และการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการเงินของโครงการมาประกอบเพื่อการศึกษา หกจุดสามจุดหนึ่ง การออกแบบสอบถามความต้องการที่อยู่อาศัยโดยรวม กรณีศึกษานี้เป็นการสำรวจความต้องการของกลุ่มพิเศษคือกลุ่มผู้ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ศึกษา เช่น ในกรณีจะพัฒนาที่อยู่อาศัยในพื้นที่จังหวัด ภูมิภาคใด หรือบริเวณใกล้เคียงนิคมอุตสาหกรรมแห่งใดแห่งหนึ่ง ซึ่งมีผู้ทำงานที่แน่นอนอยู่จำนวนหนึ่ง และเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่คาดหวังแนวทางหนึ่ง ในการศึกษาอุปสงค์ก็คือการใช้แบบสอบถาม ข้อสังเกตสำคัญของการสำรวจด้วยแบบสอบถามในกรณีนี้ก็คือ หนึ่ง เน้นการทำแบบสอบถามกับกลุ่มที่มีความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยเป็นสำคัญ จะไม่สัมภาษณ์ผู้ที่ยังไม่มีแผนการซื้อที่อยู่อาศัยในเร็ววัน เพราะความเห็นต่างๆอาจไม่มีในสำคัญเพียงพอต่อการวางแผนการพัฒนาที่อยู่อาศัย สอง ช่วงแรกของแบบสอบถามเป็นการถามตรงถึงสินค้าที่ผู้ให้สัมภาษณ์ประสงค์จะซื้อ โดยมีรายละเอียดเกี่ยวกับประเภทที่อยู่อาศัย ขนาดที่ดิน หน้ากว้าง ขนาดแปลงที่ดิน ขนาดพื้นที่ใช้สอย จำนวนห้องนอน ห้องน้ำ และที่จอดรถ ระดับราคา อัตราค่าผ่อนชำระ ระยะเวลาการตัดสินใจ ปัจจัยการเลือกซื้อ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ประสงค์ เหตุผลในการซื้อ และทำเลในรายละเอียดของบริเวณใกล้เคียงพื้นที่ศึกษา สาม ในส่วนต่อมาข้อขอจะเป็นการทราบข้อมูลที่อยู่อาศัยในปัจจุบันว่าประชากรเป้าหมายเป็นเจ้าของบ้านหรือเช่าบ้าน ลักษณะของบ้านที่อยู่อาศัยค่าเช่าเป็นรายเดือน ทำเลที่อยู่อาศัย ระยะเวลาการอยู่อาศัย สถานที่ทำงานและแนวโน้มการย้ายไปต่างจังหวัดการสอบถามในส่วนนี้ก็เพื่อการตรวจสอบหรือสอบทานข้อมูลเป็นสำคัญ สี่ ในส่วนที่สามหรือข้อคอเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ให้สัมภาษณ์ได้แก่เพศ อายุ สถานภาพสมรส อาชีพ จำนวนสมาชิกในครอบครัว จำนวนสมาชิกครอบครัวที่ทำงาน รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของผู้ให้สัมภาษณ์และของคู่สมรส ห้า ในข้อในส่วนข้องอจะเป็นการสอบถามลักษณะสินค้าของหน่วยงานที่จะพัฒนาโครงการ โดยถามว่าสนใจซื้อในบริเวณที่ที่จะสร้างหรือไม่ โดยมีภาพถ่ายสินค้าตัวอย่างให้เห็นเบื้องต้น การทำแบบสอบถามในลักษณะนี้จะช่วยให้ผู้ตอบแบบสอบถามแสดงความต้องการที่อยู่อาศัยเพื่อเพื่อประมาณการความต้องการให้เหมาะสมกับความเป็นจริง เป็นการลดทอนความเสี่ยงและเป็นการเพิ่มโอกาสความสำเร็จของโครงการนั่นเอง หกจุดสามจุดสอง การออกแบบสอบถามความต้องการที่อยู่อาศัย อาคารชุด สำหรับการออกแบบ การแบบสอบถามความต้องการที่อยู่อาศัยประเภทอาคารชุด ในที่นี้เป็นการสอบถามผู้สนใจซื้อห้องชุดในโครงการอาคารชุดริมแนวรถไฟฟ้า ซึ่งมีกลุ่มซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก โดยสัมภาษณ์เจาะจงกลุ่มบุคคลที่ทำงานอยู่บริเวณใกล้เคียง การสัมภาษณ์นี้ไม่ได้มุ่งหวังที่จะทราบปริมาณอุปทาน แต่มุ่งที่จะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายเป็นสำคัญ ข้อสังเกตเกี่ยวกับแบบสอบถามนี้ได้แก่ หนึ่ง ในเบื้องต้นต้องถามว่าผู้สนใจซื้อห้องชุด ตามแนว รถไฟฟ้าหรือไม่ หากใช่ก็จะได้ถามต่อ หากตอบว่าไม่ ก็จะถามต่อถึงเหตุผลที่ไม่ซื้อมาประกอบพิจารณาในรายละเอียดด้วย ข้อมูลเหล่านี้มีค่าในการวางแผนทั้งสิ้น สอง ส่วนแรกของแบบสอบถาม เป็นการประเมินความต้องการซื้อสินค้าห้องชุดว่าประสงค์จะซื้อแบบใด ขนาดเท่าไหร่ พร้อมตกแต่งหรือห้องเปล่า วัสดุปูพื้น ระดับราคา อัตราผ่อนชำระ กำหนดการที่จะซื้อ เหตุผลในการซื้อ ปัจจัยในการเลือกซื้อ ซึ่งอำนวยความสะดวกในโครงการ อัตราค่าส่วนกลางที่เห็นสมควร และทำเลที่สนใจซื้อโดยเฉพาะในทำเลที่โครงการประสงค์จะไปก่อสร้างเป็นต้น สาม ข้อมูลในส่วนต่อมาก็คือ ข้อมูลของการตอบแบบสอบถาม ซึ่งได้แก่ เพศ อายุ สถานภาพสมรส การศึกษาอาชีพ ความคาดหวังที่จะย้ายออกจากกรุงเทพมหานคร จำนวนสมาชิกในครอบครัวทั้งหมด จำนวนสมาชิกในครอบครัวที่ทำงาน รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของผู้ให้สัมภาษณ์ และรายได้รวมกับ ของคู่สมรสเป็นต้น สี่ ในส่วนต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยในปัจจุบัน โดยได้แก่มีสถานะเป็นหัวหน้า ครอบครัว บุตร ผู้อาศัย หรือผู้เช่า ประเภทอาคารที่อยู่อาศัย หรือครอบครองเป็นบ้าน เป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ หรือห้องชุดเป็นต้น ระยะเวลาการอยู่อาศัย บริเวณที่ทำงานห้างสรรพสินค้าที่ไปบ่อยที่สุด หรือหนังสือพิมพ์อ่านประจำเป็นเป็นต้น ในการทำแบบสอบถามไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่อยู่อาศัยทั่วไป หรืออาคารชุด ผู้สัมภาษณ์ควรขอชื่อที่อยู่และโทรศัพท์ของผู้ให้สัมภาษณ์ เพื่อตรวจสอบว่าผู้สัมภาษณ์ได้ให้สัมภาษณ์จริงหรือไม่ ทำงานวิจัยจำเป็นต้องสอบทานข้อมูลความรู้อย่างต่อเนื่อง ในการขอชื่อที่อยู่นี้ ผู้เกี่ยวข้องต้องมีจรรยาบรรณไม่รบกวนการขายสินค้าอื่นใด หกจุดสี่ กรณีศึกษาโครงการอสังหาริมทรัพย์จริง กรณีศึกษาที่ในที่นี้นำเสนอเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจที่ชัดเจนต่อธรรมชาติของตลาดและการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ กรณีศึกษานี้มีตั้งแต่ในกรณีอสังหาริมทรัพย์ในสมัยโบราณจนถึงยุคปัจจุบัน หกจุดสี่จุดหนึ่ง ที่ดินคลองรังสิต คลองรังสิตถือเป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการเกษตร และเป็นโครงการแรกๆในประเทศไทยตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถือเป็นระบบการชลประทาน โดยขุดคลอง สิบหก สิบหก คลอง ให้แต่ละคลองห่างกัน หกสิบ เส้นหรือ สองจุดสี่ กิโลเมตร หากวิเคราะห์ทางการเงินจะพบว่าราคาที่ดินคลองรังสิตในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เป็นเงินไร่ละ สี่ บาท ในขณะนั้นโดยเฉพาะตามคลองที่ยังทำการเกษตร สมมุติให้มีราคาไร่ละ สอง ล้านบาท ก็เท่ากับว่าในระยะเวลา หนึ่งร้อยหก ปี ราคาที่ดินเพิ่มขึ้น ห้าแสน เท่า หรือปีละเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย สิบสามจุดหนึ่งเจ็ดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ไปตาม สูตร เท่ากับวงเล็บราคาปัจจุบันสแลชราคาเดิม คูณ วงเล็บหนึ่งสแลชจำนวนปีนับถึงปีล่าสุด ลบหนึ่ง การนี้แสดงให้เห็นว่ามีความคุ้มทุนในการลงทุนระยะยาวสำหรับที่ดินในห้วงเวลาประมาณ หนึ่งร้อยหก ปีที่ผ่านมา ในการลงทุนระยะยาวอสังหาริมทรัพย์จึงคุ้มทุนและคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามความสำเร็จของการเพิ่มขึ้นของมูลค่าทรัพย์สินยังอยู่ที่ปัจจัยของการทำเลที่ตั้งที่ดี ที่บริเวณนี้ตั้งอยู่ในแนว ขยาย ตัวของเมืองทางด้านเหนือ ซึ่งมีถนนพหลโยธินเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางการติดต่อสัมพันธ์กับจังหวัดอื่นๆ ทางภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือสู่กรุงเทพมหานคร ดังนั้นการที่อสังหาริมทรัพย์ตั้งอยู่ในที่ทำเลที่เหมาะสม จึงยิ่งทำให้มีมูลค่าเพิ่มพูนเป็นอย่างมาก หกจุดสี่จุดสอง อาคารสงเคราะห์ทุ่งมหาเมฆ ในกรณีอาคารสงเคราะห์ทุ่งมหาเมฆก็เช่นกัน เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่ดินจัดสรรแถวทุ่งมหาเมฆราคาตารางวาละ ห้าร้อย บาท แต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ราคาที่ดินก็คงเพิ่มเพิ่มขึ้นเป็นตารางวาละ สองแสน บาท หรือ สี่ร้อย เท่า ปีละเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดสองเก้าสองสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เป็นไปตามสูตร ราคาปัจจุบัน สแลช ราคาเดิมคูณหนึ่ง สแลช จำนวนปีนับถึงปีที่ล่าสุดลบหนึ่ง ดังนั้นจึงอาจสรุปได้ว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในกรณีนี้หรือในกรณีอื่นในระยะยาวย่อมทำให้ประสบความสำเร็จมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากและเช่นเดียวกันกับกรณีที่ หกจุดสี่จุดหนึ่ง ความสำเร็จของการเพิ่มขึ้นของมูลค่าทรัพย์สินยังอยู่ในปัจจัยของทำเลที่ตั้งที่ดีคืออยู่ใกล้เคียงกับย่านธุรกิจสำคัญคือสีลมสาทรซึ่งถือเป็นศูนย์กลางธุรกิจของกรุงเทพมหานครซึ่งมีอาคารสำนักงานและสถาบันการเงินตั้งอยู่หนาแน่นดังนั้นการที่อสังหาริมทรัพย์ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสมจึงยิ่งทำให้มีมูลค่าเพิ่มพูนเป็นอย่างมาก หกจุดสี่จุดสาม เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว โครงการเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนับเป็นโครงการที่มหัศจรรย์มาก เพราะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่เริ่มทำโครงการนี้ขึ้น ศูนย์การค้าในขณะนั้นส่วนมากจะเป็นตลาดล้อมรอบด้วยอาคารพาณิชย์หรือ บ้างก็เป็นโรงภาพยนตร์เป็นหลักของศูนย์การค้า แต่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวกลับประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้าพลาซ่า อาคารสำนักงาน ศูนย์การประชุมและโรงแรม นับเป็นการพัฒนาแบบผสมผสานที่เกิดขึ้นเป็นแห่งแรกในประเทศไทยเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน จึงนับเป็นการพัฒนาที่ก้าวล้ำนำสมัยจริงในประวัติศาสตร์การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย โครงการนี้ได้รับการต่อสัญญามูลค่าถึง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทสำหรับการเช่าต่อไปอีก ยี่สิบ ปี อย่างไรก็ตามตัวเลขดังกล่าวเป็นตัวเลขที่รวมการจ่ายตามงวด ส่วนมูลค่าธุรกิจสำหรับทรัพย์สินนี้ ณ เวลาที่ประเมินคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท หากทรัพย์สินนี้ไม่มีค่าเสื่อมเป็นอาคารใหม่ มูลค่าน่าจะสูงกว่านี้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากทรัพย์สินนี้ขายได้ในตลาดเปิด จะเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท แต่ในความเป็นจริงทรัพย์สินนี้ ในวงเล็บทั้งที่ดินและอาคารเป็นของการรถไฟฟ้า เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย ณ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่าก่อสร้างโครงการนี้มีมูลค่าเพียงประมาณ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท โดยทราบเบื้องต้นว่าค่าก่อสร้างเป็นเงินประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท และเมื่อแปลงเป็นเงินสุทธิในณปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบเอ็ด โดยสมมุติให้ค่าก่อสร้าง สาม ปี จะเป็นเงิน แปด แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านจุดศูนย์สี่ล้านบาท ส่วนค่าที่ดินมีค่าใช้มีค่าจ่ายค่านายหน้าหรือค่าเช่าณวันที่ทำสัญญาประมาณ สิบหก ล้านบาท จ่ายค่าเช่ารายปีปีละ สอง ล้านบาท โดยกำหนดให้เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก ห้า ปี ค่าเช่าที่ดินจึงเป็นเงินประมาณ ห้าสิบห้าจุดสี่เก้า ล้านบาท ตลอดช่วงเวลาตลอดช่วงสัญญาณเวลาพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ดังนั้นจึงได้มูลค่ารวมทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบห้าล้านจุดห้าสิบสามล้านบาทโดยประมาณ อย่างไรก็ตามตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลข เพื่อการศึกษาไม่อาจใช้เพื่ออ้างอิงเชิงธุรกิจหรือการทำสัญญาเพื่อผลประโยชน์ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ จากตัวเลขข้างต้นจำนวน เก้าร้อยสี่สิบห้าจุดห้าสาม ล้านบาท ณ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั้น เมื่อประเมินใหม่ ณ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยสมมุติฐานว่า หากมีการก่อสร้างใหม่ ราคาสิ่งก่อสร้างใหม่ตามเงื่อนไขทางเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบัน จะเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดจุดห้า เท่าโดยประมาณ เงินจำนวน เก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านจุดห้าสิบสาม ล้านบาท จะกลายเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทได้ ก็ต่อเมื่อเติบโตณอัตราดอกเบี้ย สิบจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นี่แสดงให้เห็นถึงความคุ้มทุนเป็นอย่างยิ่งในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ระยะยาว ซึ่งในที่นี้เป็นการลงทุนในระยะเวลา สามสิบ ปี ในแง่หนึ่ง อัตราผลตอบแทนนี้คือสิ่งตอบแทนจากการเสี่ยงลงทุนณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งขณะนั้นยังไม่มีใครทราบว่าอนาคตในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามในกรณีเช่นนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของการลงทุนด้วย การลงทุนขนาดใหญ่ทำให้มีคู่แข่งได้ยาก หรือมีคู่แข่งขนาดเล็กกว่า ไม่สามารถต่อสู้ทางธุรกิจกับโครงการเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวได้ ประกอบกับพื้นที่นี้ในอดีตหรือถือเป็น ทำเลชานเมือง เป็นแหล่งเชื่อมโยงกับพื้นที่ในเมือง จึงเป็นศูนย์กลางการพบปะและจับจ่ายใช้สอยของผู้ที่อยู่อาศัย ซึ่งมีเป็นจำนวนมากในพื้นที่ชานเมืองด้านเหนือ นอกจากนี้ความสำเร็จของโครงการยังขึ้นอยู่กับความสามารถในการบริหารศูนย์กลาง ศูนย์การค้าของกลุ่มธุรกิจนี้ ถือเป็นความเชี่ยวชาญพิเศษ ซึ่งหากเป็นกลุ่มอื่นบริหารอาจไม่ประสบความสำเร็จเช่นนี้ก็ได้ ดังนั้นจึงอาจมีส่วนที่เป็นมูลค่าธุรกิจหรือมูลค่ายี่ห้อสินค้าของกลุ่มบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาอีกด้วย หกจุดสี่จุดสี่ การเปลี่ยนแปลงราคาบ้าน กรณีศึกษานี้เป็นการติดตามการเปลี่ยนแปลงราคาที่อยู่อาศัยประเภทต่างๆ ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยแยกที่อยู่อาศัยออกเป็นกลุ่มๆ และสำรวจทุก ครอบ ทุกรอบครึ่งปีในโครงการเดิมตั้งแต่เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผลการศึกษาถือเป็นกรณีศึกษาของการเปลี่ยนแปลงราคาที่อยู่อาศัยต่างประเภทดังนี้ กลุ่มที่อยู่อาศัยแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบ้านเดี่ยวราคาสูงโดยมีราคาตั้งแต่ ห้า ล้านบาทขึ้นไปณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สอง กลุ่มบ้านเดี่ยวราคาปานกลางโดยมีราคา สองจุดห้า ถึง สี่ ล้านบาทณเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สาม กลุ่มทาวน์เฮาส์ราคาปานกลางโดยมีราคา สองถึงสาม ล้านบาทณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สี่ กลุ่มทาวน์เฮาส์ราคาถูกโดยมีราคาไม่เกิน ศูนย์จุดแปด ล้านบาทณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ห้า กลุ่มห้องชุดราคาสูงโดยมีราคาตั้งแต่ สี่ ล้านบาทขึ้นไปณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หก กลุ่มห้องชุดราคาปานกลางโดยมีราคาประมาณตั้งแต่ สองถึงสาม ล้านบาทณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เจ็ด กลุ่มห้องชุดราคาถูกโดยมีราคาไม่เกิน ศูนย์จุดหก ล้านบาทณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากการศึกษาพบว่าราคาที่อยู่อาศัยทุกกลุ่มมีลักษณะขึ้นขึ้นลงลงตามภาวะเศรษฐกิจ แต่มีที่อยู่อาศัยอยู่กลุ่มเดียวคือกลุ่มห้องชุดราคาถูกที่มีราคาไม่เกิน ศูนย์จุดหก ล้านบาทณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยกลุ่มนี้ราคาแทบไม่เพิ่มขึ้นอีกเลยหลังผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สาเหตุสำคัญก็คือการเสื่อมถอยทางกายภาพของทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการขาดการดูแลเท่าที่ควรนั่นเอง ทรัพย์สินนี้ที่มีราคาถูกคุณภาพต่ำมักจะด้อยค่าลงอย่างรวดเร็ว หกจุดสี่จุดห้า กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่ผิดทำเลกรณีศึกษาในที่นี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าหากอสังหาริมทรัพย์ตั้งอยู่ในที่ทำเลที่ไม่เหมาะสมเท่าที่ควรอาจส่งผลให้รับรู้มูลค่าได้น้อยกว่าที่ควร การยกตัวอย่างในที่นี้เป็นอาคารที่มีอยู่จริง แต่ไม่ได้ระบุชื่อและไม่ได้มุ่งหวังที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่วิสาหกิจใด แต่เพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับการศึกษาทางวิชาการเป็นสำคัญ หนึ่ง กรณีอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่ในที่ทำเลที่ไม่เหมาะสม วงเล็บอาคารชุดพักอาศัย ดอนเมือง อาคารชุดที่พักอาศัยชั้นดีแห่งนี้เป็นอาคารชุดขนาดใหญ่สูงประมาณ ยี่สิบ ชั้น ก่อสร้างมีคุณภาพ มีสระว่ายน้ำและลานจอด เฮลิคอปเตอร์อยู่บนดาดฟ้า ที่ตั้งของโครงการนี้ตั้งอยู่ห่างไกลถึงสนามบินดอนเมือง ต่างจากลักษณะปกติของอาคารชุดราคาแพง ซึ่งมักจะตั้งอยู่ใกล้ใจกลางเมือง เช่น ย่านสุขุมวิท เพลินจิต พญาไท รัชดาภิเษก หรือที่อื่นๆ แต่ที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากใจกลางเมืองย่านสีลมถึงประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร นับว่าไม่เหมาะ การพัฒนาในทำเลที่ไม่เหมาะสมเช่นนี้ ทำให้ผู้ประกอบการบางแห่ง จำเป็นต้องดัดแปลงอาคารของตนเป็นโรงแรมสำหรับนักท่องเที่ยวหรือเพื่อการจัดการประชุมสัมมนาต่างๆ สอง กรณีศึกษาอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่ในทำเลที่ไม่เหมาะสม อาคารสำนักงานชั้นดีที่การก่อสร้างคุณภาพสูงแห่งนี้ตั้งอยู่โดดเดี่ยวริมคลองประปาซึ่งเป็นบริเวณที่แทบไม่มีอาคารสำนักงานอื่นใดตั้งอยู่เลยตามธรรมชาติของอาคารสำนักงานนั้นหากรวมกันได้เป็นจำนวนมากก็จะเสริมส่งกันและกันกลายเป็นศูนย์ธุรกิจเช่นสีลมหรือรัชดาภิเษกพระรามเก้าเป็นต้นถ้าอาคารสำนักงานแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้ใจกลางเมืองและอยู่รวมๆกันกับอาคารสำนักงานกลุ่มอื่นๆอาจเก็บค่าเช่าได้สูงกว่าในปัจจุบันอย่างไรก็ตามวิสาหกิจเจ้าของอาคารเป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างกับหน่วยราชการต่างๆในบริเวณนี้มีหน่วยราชการระดับกรมหลายแห่ง จึงอาจเป็นทำเลที่เหมาะสมสำหรับกิจการของวิสาหกิจนี้เป็นการเฉพาะแต่วิสาหกิจดังกล่าวคงไม่ได้ใช้สอยทั้งอาคารดังนั้นในส่วนที่ให้เช่าอาจไม่ได้รู้ค่าเช่าเท่าที่ควร เพราะตั้งอยู่ในทำเลที่ไม่เหมาะสมหากตั้งอยู่ในที่ทำเลที่ดีกว่านี้ย่อมได้ค่าเช่าสูงกว่านี้ สาม กรณี อสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่ในทำเลที่ไม่เหมาะสมอาคารชุดชั้นดีขนาดประมาณ ยี่สิบ ชั้นที่ถนนสุขสวัสดิ์ใกล้ทางลงทางด่วนขั้นที่สองและใกล้สะพานพระรามที่เก้าเป็นอาคารชุดที่ก่อสร้างอย่างดีอาคารชุดที่มีคุณภาพระดับนี้ควรจะอยู่บริเวณถนนสุขุมวิทพญาไทหรือใจกลางเมืองมากกว่าอยู่ในพื้นที่นี้จะสังเกตได้ว่าอาคารชุดนี้ ตั้งอยู่โดดเดี่ยวไม่มีอาคารชุดในระดับราคาเดียวกันอยู่ในบริเวณนี้เลยการก่อสร้างอาคารคุณภาพระดับนี้หากลงทุนซื้อที่ดินในราคาสูงใจกลางเมืองย่อมจะทำให้รับรู้มูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ได้ดีกว่าสภาพที่เป็นอยู่จึงนับว่าที่ตั้งของอาคารชุดแห่งนี้ไม่เหมาะสม สี่ กรณีอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่ในทำเลที่ไม่เหมาะสมอาคารสำนักงานชั้นดีแห่งนี้ตั้งอยู่ติดถนนพระรามที่สองใกล้กับลงทางด่วนชั้นที่สอง นับเป็นอาคารสำนักงานคุณภาพเพียงแห่งเดียวในบริเวณนี้เช่นเดียวกับกรณีที่สองอาคารสำนักงานไม่ควรอยู่ในบริเวณนี้เนื่องจากห่างไกลจากใจเมือง ใจกลางเมืองทำให้การรับรู้มูลค่าน้อยลงผู้สร้างคงหวังที่จะใช้สอยเองส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเพื่อหารายได้จากการเช่าค่าเช่าอาคารสำนักงานในพื้นที่นี้คงรับรู้รายได้ได้ไม่มากนักอย่างไรก็ตามการวิเคราะห์ข้างต้นเรื่องการตั้งอยู่ ผิดทำเลนั้นอาจผันแปรได้ในอนาคตหากเมืองขยายมาในบริเวณนี้มากขึ้นหรือบริเวณที่ทรัพย์สินเหล่านี้ตั้งอยู่กลายเป็นใจกลางเมืองเป็นศูนย์ธุรกิจสำคัญจุดด้อยด้านทำเลที่ตั้งอาจถูกลบไปและได้จุดเด่น ที่เป็นที่ทำเลสำคัญที่ดึงดูดการลงทุนในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งอาจกินเวลา สิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีข้างหน้า คาดว่าอาคารเหล่านี้ยังอยู่ในสภาพที่ดี หากมีการบำรุงรักษาที่ดี นอกจากนี้หากมีการวางผังเมืองที่ดี พื้นที่บริเวณแถวคลองประปา หรือถนนพระรามที่สอง มีการเวนคืนที่ดิน หรือจัดรูปที่ดินใหม่ให้กลายเป็นศูนย์ธุรกิจทำให้มีอาคารสำนักงานเกิดขึ้นได้เป็นจำนวนมาก บริเวณเหล่านี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ธุรกิจย่อย ที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ได้มากขึ้น อาคารสำนักงานเหล่านี้ก็อาจมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามลำดับ อย่างไรก็ตาม การวางผังเมืองเชิงรุกเพื่อพัฒนาพื้นที่อาจเกิดขึ้นได้ยากมากในกรณีประเทศไทย ที่การวางแผนการวางผังต่างๆ เป็นจริงได้ยากหรือใช้เวลานานมาก หกจุดสี่จุดหก กรณีอสังหาริมทรัพย์ที่มีการแข่งขันสูง สำหรับอสังหาริมทรัพย์ที่มีการแข่งขันสูง โดยเฉพาะทางห้างสรรพสินค้านั้น ได้นำเสนอไว้ในหัวข้อ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ธุรกิจประกอบการอสังหาริมทรัพย์ ในเรื่องลักษณะเด่นของอสังหาริมทรัพย์แต่ละประเภท โดย โดยตามภาพต่อไปนี้ได้แสดงให้เห็นว่าศูนย์กลางการศูนย์การค้าหรือห้างสรรพสินค้าที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกันนั้น หากมีที่ขนาดใหญ่กว่าจะประสบความสำเร็จ ส่วนห้างขนาดเล็กอาจล้มเหลวได้ ในพื้นที่ถนนงามวงวานก่อนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีเพียงห้างอิมพีเรียลพงเพชรตั้งอยู่ข้างตลาดสด ชื่อตลาดพงเพชรเท่านั้น นับเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดและเป็นศูนย์รวมการค้าในย่านนี้เมื่อห้างบางลำพูสรรพสินค้าซึ่งจดทะเบียนก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อสร้างเสร็จ และเปิดบริการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปรากฏว่า ปรากฏว่าห้างอิมพีเรียลพงเพชรซบเซาลงอย่างหนัก เพราะห้างบางลำพูมีขนาดใหญ่กว่า และดึงดูดผู้จับจ่ายใช้สอยได้มากกว่า ต่อมาเมื่อเดอะมอลล์งามวงวานเปิดดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ก็ปรากฏว่าผู้ซื้อในย่านนี้ได้ไปใช้บริการในห้างเดอะมอลล์เป็นสำคัญ จึงทำให้ห้างบางลำพูซบเซาลง ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นพันทิพย์พลาซ่างามวงวาน ซึ่งเน้นด้านการค้าขายเฉพาะด้านเช่นคอมพิวเตอร์และพระเครื่องเป็นต้น ยังมีข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า หนึ่ง หากมีห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าขนาดใหญ่กว่าเดอะมอลล์มาตั้งอยู่ใกล้ๆ ก็อาจดูดกำลังซื้อไปอีกส่วนหนึ่ง เพราะห้างที่มีขนาดใหญ่กว่าย่อมสามารถดึงดูดผู้ซื้อได้มากกว่านั่นเอง สอง การแข่งขันในลักษณะนี้ปรากฏให้เห็นในบริเวณอื่น เช่น รังสิต ซึ่งมีห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเป็นผู้นำ หรือบริเวณศรีนครินทร์ซึ่งมีซีคอนสแควร์เป็นผู้นำเป็นต้น สาม หากเป็นห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าที่ตั้งอยู่ติดๆ เดินถึงกันได้ก็อาจเกื้อหนุนส่งเสริมกันได้ เช่น ถนนพระรามที่หนึ่ง เพลินจิต มีศูนย์การค้าหลายแห่งตั้งอยู่ต่อเนื่องกัน มีทางเดินถึงกันได้ ก็ทำให้เกิดการเกื้อหนุนกัน เช่นเดียวกับกรณีอาคารสำนักงาน ที่หากตั้งอยู่ใกล้เคียงกัน ก็กลายเป็นย่านธุรกิจที่ดี สามารถได้ค่าเช่ามากกว่าอาคารสำนักงานที่ตั้งอยู่โดดๆเป็นต้น ดังนั้นในการวางแผนการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ จึงควรศึกษาให้ดีว่าจะมีคู่แข่งเข้ามาในพื้นที่มากน้อยเพียงใด หากมีความเสี่ยงสูงและกิจการการค้าปลีกที่จะจัดขึ้นไม่ได้มีขนาดใหญ่เพียงพอที่จะรับมือการแข่งขันได้ในอนาคต ก็อาจต้องหยุดดำเนินการ ทั้งนี้เพราะการลงทุนจึงขึ้นอยู่กับทำเล โดยหากตั้งอยู่ผิดทำเลโอกาสที่จะประสบความสำเร็จย่อมจำกัด หกจุดห้า กรณีศึกษาการวางแผนอสังหาริมทรัพย์กับการพัฒนาเมือง ความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยังสามารถนำมาใช้เพื่อการพัฒนาเมืองหรือมหานครต่างๆได้อีกด้วย กรณีศึกษาในที่นี้เกี่ยวกับอาคาร เกี่ยว กับการใช้ความรู้ด้านอสังหาริมทรัพย์ในการฟื้นฟูเมือง กรณีการย้ายหน่วยงานราชการ และการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาเมือง หกจุดหนึ่ง หกจุดห้าจุดหนึ่ง กรณีการฟื้นฟูพื้นที่เมือง ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลไทยได้เสนอจัดงาน World Expo ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสาม หรือ คศ สองศูนย์สองศูนย์ ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร พื้นที่ที่ควรดำเนินการน่าจะเป็นในใจกลางเมือง โดยเฉพาะบริเวณท่าเรือคลองเตย โดยถือเป็นบริเวณ เพื่อการฟื้นฟูพื้นที่เมือง หากพิจารณาจากกรณีศึกษาการจัดงาน World Expo ในใจกลางนครเซี่ยงไฮ้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ควรเสนอพื้นที่ ในเขตกรุงเทพมหานครแทนที่จะเป็นในต่างจังหวัด เพราะเมื่อหมดงานแล้วพื้นที่ดังกล่าวยังสามารถใช้ประโยชน์ได้อีก แต่หากเป็นต่างจังหวัด หลังงานคงใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ นอกจากนี้ยังต้องลงทุนในด้านการสาธารณูปโภคภายนอกหรือนับเป็นการสิ้นเปลืองมหาศาล ในกรณีของจีนนั้นใช้พื้นที่จัดงานซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากใจกลางเมืองมากนัก ห่างไปเพียง เก้า กิโลเมตร เดินทางประมาณ สิบเจ็ด นาที โดยรื้อย้ายท่าเรือและครัวเรือนที่อยู่ในบริเวณนั้นออกไปนับหมื่นครอบครัว และใช้เวลาเตรียมการประมาณ แปด ปี ในกรณีของประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร รัฐบาลควรเสนอให้ใช้พื้นที่ท่าเรือคลองเตย รวมกับพื้นที่ถังเก็บน้ำมันเซลล์ ถนนณระนอง พื้นที่ถนนพระรามสาม และพื้นที่ตลาดคลองเตย รวมกันเป็นพื้นที่ สี่จุดเจ็ดสอง ตารางกิโลเมตร หรือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ไร่ ซึ่งใกล้เคียงกับพื้นที่ของ World Expo ในไปนครเซี่ยงไฮ้ที่มีขนาด ห้าจุดสองแปด ตารางกิโลเมตร หรือ สามพันสามร้อย ไร่ หากผนวกพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาของคุ้งบางกระบางกระเจ้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ World Expo โดยนำเสนอพื้นที่สีเขียวเพื่อโลกและสิ่งแวดล้อมตามโครงการพระราชดำริแล้ว ขนาดของพื้นที่ World Expo ไปที่เสนอ โดยรัฐบาลไทยน่าจะมีขนาดใหญ่กว่าของนครเซี่ยงไฮ้อีกมากมายเลยทีเดียว ท่าเรือคลองเตยก็มีโครงการย้ายออกไปสู่แหลมฉบัง ส่วนพื้นที่เก็บน้ำมันและขนส่งน้ำมันของการรถไฟแห่งประเทศไทย ก็มีโครงการรื้อย้ายทั้งหมดแล้ว หากใช้พื้นที่ดังกล่าว ก็จะเวนคืนจำนวนครัวเรือนไม่มากนัก เมื่อเทียบกับกรณีนครเซี่ยงไฮ้ หลังจากการจัดงาน World Expo ไปแล้ว พื้นที่ส่วนนี้ยังสร้างศูนย์กลางธุรกิจใจกลางเมือง จัดสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับคนที่ทำงานในใจกลางเมือง ทั้งระดับผู้มีรายได้น้อย รายได้ปานกลางและรายได้สูง โดยพัฒนาอาคารสูงเพื่อการประหยัดการใช้ที่ดิน และสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้ลูกหลานในอนาคต การพัฒนาที่ดินใจกลางเมืองยังจะช่วยประหยัดต้นทุนการเดินทางขนส่งต่างๆได้อีกด้วย